สำหรับในวิดีโอนี้ก็ต้องขอประทานอภัยถ้ามีเสียงหมามารบกวนหรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งแย่อันนี้เป็นช่องสำรองผมอย่าลืมไปกดติดตามเนี่ย ช่องสำรองผม ซึ่งก็ทำคลิป Minecraft ซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มแบบเราทำคลิปเล่นๆนั่นแปดคน ใช่แล้ววันนี้เราอยากจะมีประกาศนิดนึง คือผมจะกลับมาทำช่องเนี้ย เหมือนเดิมแล้วแต่มีคนส่งข้อความมาแต่ แต่ผมจะมีแบบอะไรที่มาใหม่แบบเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือ ผมจะให้คุณผู้ชมแบบ ให้ให้พิมพ์ว่ากดหนึ่งก็คือเล่นในมือถือ แต่ไม่สามารถเปิดไมค์คุยกับเวลาคุยกับคนอื่นเวลาทำคลิปได้ แต่แต่ภาพจะไม่กระแต่ภาพจะไม่กากและไม่กระตุกส่วนถ้ากดสองคือเล่นใน พี ซี กลับมาเล่นเหมือนเดิมในอุปกรณ์เดิม แต่ จะมีการกระตุกวิดีโออาจจะลงอัปโหลดโคตรนาน หมายถึงว่าแบบนานๆทีทำมัน และภาพก็กากเนี่ย แบบวิดีโอแบบมันขัดขัดหายหายๆเนี่ย ก็คือถ้าคุณกดสองอันนี้คือเล่นใน พี ซี เนี่ย จะเลือกเอา แต่ว่าแต่ถ้าเล่นใน พี ซี ก็คือลงแบบเดือนหนึ่งคลิปหนึ่งอะไรพวกนั้น แต่ถ้าในมือถือก็อาจจะลงแบบอาทิตย์ละคลิป มั้งนะ ก็แบบมันเป็นการประชาสัมพันธ์กัน เพราะว่าระหว่างที่แบบรอ ซี พี ยู ใหม่ยันกำลังแบบเก็บตังค์อยู่ ซึ่งก็น่าจะเร็วๆเนี่ยไม่ประมาณก็ ประมาณสิ้นปีเนี่ย ผมคิดไว้ที่แบบเป้าหมายเงินนะ ใช่แล้วเราก็แบบ เนาะ แล้วซึ่งแล้วเราจะเพิ่มแบบโปรเจกต์ใหม่นอกจาก Mini World แล้วเราจะเล่น Minecraft อีก ซึ่ง Minecraft ที่เป็น Minecraft แทน เนี่ย ปึ๊บ Minecraft ซึ่งเนี่ยเป็น Minecraft แท้เลยก็คือเนี่ยเห็นไหมเขียนว่า beta เดน คือมัน Minecraft ของแท้แน่นอน ซึ่งนั่นเนี่ยเราก็ เราก็แบบจะมีคลิปอื่นนอกจาก Mini World รอบนี้ ก็จะให้เลือกกันระหว่างแบบ แต่ว่าถ้ากดสองก็คือจะไม่มีคลิป Minecraft ลงนั่น คือเราจะให้เลือก ให้คุณเลือกเอานั่นเอง แต่นี่มันจะไม่สามารถเปิดไมค์คุณกับคนอื่นได้เวลาทำคลิป แต่ถ้าเป็นในคอมมันเปิดได้ แต่ว่ามันจะกระมันจะภาพมันจะกากทันที จะให้เลือกเอาแค่นี้เราก็มีแบบ เนื้อหาของคลิปน่าจะมีอะไรประมาณแค่นี้แหละ โอเคแล้วก็ไปแล้วแล้วก็อย่า